ครับแล้วก็อันดับต่อไปนะครับท่านผอ.Anan นะครับหรืออินตะนะครับท่านก็จะกล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวนะครับในลำดับต่อไปครับ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน นะครับวันนี้เราถือว่าเป็นวันดีนะครับที่ ทั้งคู่บ่าวสาวทั้ง น้องตั้มและน้องนิ่ม นะครับได้ เข้าพิธีมงคลสมรสนะครับต่อไปก็จะเป็นครอบครัว ครอบครัวใหม่ นะครับ ซึ่ง วันนี้ ในในตัวผมแล้วนะครับเคยมาดำรงตำแหน่ง ผู้บริหารที่นี่นะครับได้เจอลูกศิษย์ลูกหามากมายก็ดีใจนะครับโดยเฉพาะน้องนิ่มนะครับซึ่งเป็นเสมือนลูก นะก็ก็เห็นเขาตั้งแต่เล็กๆนะครับก็เห็นความเจริญก้าวหน้ามาโดยตลอดนะครับ ถึงวันนี้น้องนิ่มก็ประสบความสำเร็จแล้ว นะครับที่ได้มีครอบครัวนะครับสำหรับพ่อก็คงจะดีใจด้วยนะครับที่ ที่ได้ฝากฝังไว้กับน้องตั้มนะครับ ที่มางานครั้งแรกนะครับเห็นซุ้มสวยงามมากนะครับ ซุ้มนี้ เห็นทั้งคู่ยืนต้อนรับแขกอยู่ นะก็ทำให้คิดถึงไปว่า ซุ้มถึงแม้อยู่กลางแดดนะครับ มันร้อนนะครับแต่ทั้งคู่ก็ ต้องยืนรับแขกด้วยความอดทน ดังนั้นสิ่งแรกที่จะฝากไว้คืออยากให้พวกเรา มีความอดทนนะครับ ความอดทนจะทำให้เราฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างได้ นะ ความอดทนที่เกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นด้วยความรักเรามีแล้ววันนี้นะครับความรักที่เรามีต่อกัน นะเราทำอะไร เราต้องคิดถึงวันนี้เสมอว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาเป็นสักขีพยานให้เรา เมื่อเราเกิดปัญหาสิ่งใดในชีวิตก็คิดถึงสิ่งแรกคือความรักที่เรามีต่อกันนะครับถึงแม้ จะเกิดปัญหาขึ้นเราก็อาจจะดูภาพเก่าๆซึ่ง เป็นสักขีพยานในวันนี้มาดู ปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายไป อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะ ฝากคติสอนใจไว้นอกจาก เรามีความอดทนมีความรักต่อกันแล้ว สิ่งสำคัญเราต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันคำว่าให้อภัยนี่มันยิ่งใหญ่ นะครับ คนเราทุกคน อาจจะ ทำผิดบ้างพลั้งไปแต่ถ้าเรารู้จักการให้อภัยเราก็อาจจะมีความสุขกันทั้งคู่นะครับ พ่อก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับก็ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับคำอวยพรนะครับของท่านพ่อป๋อเนี่ยคุณแม่นงแล้วก็คุณแม่แดงเนี่ยบอกว่าอยากให้ น้องนิ่มแล้วก็ น้องตั้มเนี่ย วันนี้เนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับเขาบอกว่าพ่อกับ พ่อกับแม่เนี่ยก็ได้ขอบคุณ แขกเหรื่อแล้วก็ พี่ป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านไปแล้วนะแล้ววันนี้คุณพ่อและคุณแม่นะครับของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวก็อยากให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยนะครับกล่าวนะครับอ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติใจสั่นน้อยกว่าเจ้าบ่าวก่อนเหรอเอออ่ะเจ้าบ่าวก่อนอ่ะ
ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับที่มางานในวันนี้
ส่วนนิ่มก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ที่ทำให้งานวันนี้มันผ่านไปได้ด้วยดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับตัวผมเองก็เป็นพิธีกรที่ไม่เก่งทางด้านนี้นะครับ ก็ในช่วงต่อไปเนี่ยนะครับเรามาทานอาหารไปด้วยแล้วก็สนุกกับเสียงเพลงไปต่อเนื่องกันไปเลยดีไหมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ให้คู่บ่าวสาวเนี่ยออกไปต้อนรับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับกับแขกผู้มีเกียรติตามโต๊ะต่างๆดีกว่านะครับแล้วก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีในช่วงนี้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณพิธีกรทางด้าน